รู้จักมาดามรถถังผู้ที่ทำให้หุ้มเกราะไทยดังไปทั่วโลก รู้หรือไม่คะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกรถหุ้มเกราะเป็นอันดับที่ สิบหก ของโลก ด้วยมูลค่าการส่งออกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท โดยมีลูกค้ารายใหญ่เป็นสหรัฐอเมริกาและอินโดนีเซีย ซึ่งมีเบื้องหลังเป็นคุณนพรัตน์กุลหิรัญ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทชัยเสรีเม็ททอลแอนด์รับเบอร์จำกัด หรือที่รู้จักกันในชื่อมาดามรถถัง คุณนพรัตน์กุลหิรัญนะคะ เกิดและเติบโตขึ้นที่ย่านเยาวราช ในครอบครัวที่ทำกิจการค้าเหล็กค่ะ ซึ่งนี่นะคะทำให้คุณนพรัตน์มีโอกาสที่จะออกไปประมูลเหล็กกับคุณพ่อตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ หลังจากเข้าสู่วัยเรียนคุณนพรัตน์ได้สนใจด้านภาษาค่ะ ทำให้ศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์เอกภาษาฝรั่งเศส ตามด้วยระดับอุดมศึกษาที่วิทยาลัยวิชาการศึกษา ซึ่งปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหลังจากเรียนจบนะคะ เธอก็ได้ทำงานเป็นครูสอนวิชาภูมิศาสตร์ ก่อนที่จะมาเจอจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต คุณนพรัตน์นะคะ ได้แต่งงานกับคุณฮิรันกุลหิรัญ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทซ่อมรถและดัดแปลงเครื่องยนต์ ซึ่งทำให้เธอมีโอกาสได้ช่วยงานธุรกิจสามี แม้จะไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับธุรกิจเครื่องยนต์เลยนะคะ แต่คุณนพรัตน์เนี่ยก็มีไหวพริบที่สั่งสมมาจากการที่ติดตามคุณพ่อไปประมูลเหล็กตั้งแต่ยังเด็ก รวมถึงทักษะด้านภาษาที่น้อยคนจะมีในตอนนั้นนะคะ ทำให้คุณนพรัตน์เนี่ยสามารถเข้าถึงโอกาสธุรกิจได้เป็นอย่างดีซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่สงครามเวียดนามได้ยุติลง ทำให้มียุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกา ถูกทิ้งไว้ในประเทศเวียดนาม ลาว และกัมพูชาเป็นจำนวนมาก สามีของคุณนพรัตน์นะคะ จึงได้ซื้อยุทโธปกรณ์เหล่านั้นมาแยกชิ้นส่วนเป็นอะไหล่ โดยเธอนะคะก็รับหน้าที่เป็นคนเจรจาเสาะหาแหล่งซื้อขายจากทหารอเมริกันที่อยู่ในไทย ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ ก็คือคุณนพรัตน์ได้เดินทางไปยังบริษัท StandardProduction ซึ่งเป็นผู้ผลิตอะไหล่รายใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยความสามารถในการเจรจานะคะ ทำให้ได้รู้ถึงความลับในการผลิตจากเจ้าของบริษัท StandardProduction และนำมาปรับใช้ในบริษัทของตัวเอง จนวันหนึ่งนะคะ เจ้าของบริษัท StandardProduction ได้เดินทางมาเยี่ยมโรงงานค่ะ เขารู้สึกประทับใจการทำงานของคุณนพรัตน์เป็นอย่างมากนะคะ หลังจากที่เขาเลิกกิจการไป จึงตัดสินใจขายเครื่องจักรทั้งหมดให้กับบริษัทของคุณนพรัตน์ในราคาเพียง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นค่ะ ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยนะคะ ทำให้บริษัทของคุณนพรัตน์มีกำลังการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ และสามารถต่อยอดเป็นผู้รับจ้างผลิตอะไหล่ชนิดต่างๆได้ ทำให้มีลูกค้าเข้ามาซื้ออะไหล่มากถึง สามสิบเจ็ด ประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา เยอรมนี ประเทศในกลุ่มอาหรับ อเมริกาใต้ รวมถึงประเทศต่างๆในอาเซียนด้วย และในที่สุดค่ะ ในปี สองพันสิบสี่ บริษัทก็ได้เริ่มผลิตรถหุ้มเกราะเป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อยี่ห้อว่า First Win ซึ่งได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่ามีความทนทานต่อระเบิด และที่สำคัญเลยคือสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แม้จะยางแบนแล้วค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่ดีขนาดนี้นะคะ ทำให้หลายประเทศติดต่อเข้ามาขอซื้อรถหุ้มเกราะ First Win เป็นจำนวนมาก ทั้งในและต่างประเทศค่ะ เช่น กองทัพไทยทั้ง สาม เหล่าทัพ หน่วยงานรัฐอย่าง ดี เอส ไอ ปปส และกอรมน รวมถึงกองทัพบกของมาเลเซียและอินโดนีเซียค่ะ แม้ในปัจจุบันนะคะ หลายๆประเทศยังต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจจากสถานการณ์โรคระบาด จนทำให้ต้องชะลอการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ออกไป แต่บริษัทก็ยังมีรายได้ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ มากถึง สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ จะเห็นได้ว่าไหวพริบ ความกล้าและความสามารถทางด้านภาษาที่คุณนพรัตน์มี เป็นประตูสู่โอกาสทางธุรกิจที่ทำให้กลายเป็นมาดามรถถังได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ